มื้อนี้เรามากวดปลาจ้า เอามาเฮ็ดหมกปลาซิวจ้า
นี่แหละจากกอหน่อไม้ที่ อยู่หน้านะจ๊ะพอได้แกงอยู่ น้ำกะเลิกอยู่จ้ะแต่ว่าปลาลายจ้ะ มาเก็บป่ากันเห็ดหมกหมอนี่จ้ะ ถ้าสิพาเก็บป่าไปเห็ดหมกหมอกินข้าวเที่ยงกันจ้ะ ยังรู้อยู่เนาะ
ตัวใหญ่
เห็นอยู่บ่ เดี๋ยวพาเบิ่งเพิ่นมาเขาก็สิเป็นเสียงอยู่ยาเฮ็ดให้พ่อ เก็บเกี่ยว
ถึงแล้ว กันลงมาห้อง
ใส่ดูเนาะอืม จ้ะกวาดแบบนี้จ้ะได้นกดีจ้ะ ปลาเนาะ
คนพ่อได้หลาย
อืม ใช่ใช่ใช่นุ่ม
ที่เขาก็ พอแล้วคุณเอาผ่านใครอ่ะ เดี๋ยวกัน
อืมเกี่ยวจับอะไร
กันมา
อ่ะพอ
เนี่ยมันก็บิดบิด เดี๋ยว
นี่ปลาตัวใหญ่ตัวหนึ่งจ้ะปลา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 จ้ะ พี่น้องมาเร็วๆมาเบิ่งปลาบางเทื่อสิได้ปลาตัวใหญ่อีกเมื่อกี้นี่ก็ได้แล้วจ้ะตัวหนึ่งพามาเบิ่งอยู่ด้วยจ้ะ บัดเราจะขึ้นมาฮอดแล้วไปใช่
การเราพัง การพัง
ย่างเข้าไป เป็นสีนึง มันจะนี้ก่อน
พอที่
พอแล้ว
ล่างยัง
ไป วันนี้เขาได้ปลาเป็นอาหารเที่ยงจ้ะได้พอกินจ้ะหั่นเขาไปเฮ็ด เตรียมเฮ็ดกันเลยจ้ะ เขาเบิ่งน้องจ้ะ มีน้องนี่เมื่อกี้นี้เขากวดนี่น้องเทิงจ้ะอันนี้มีน้องดุมแล้วก็น้องเทิงน้องเทิงน้องนี่เลยจ้ะที่เขากวดนี่นี่นี่มองนี่เลยจ้ะ ปลาหน่อยหลายจ้ะน้องมีปลาหน่อยหลาย น้องเทิงก็มีจ้ะ น้องเทิงสิ เข้าไป ใส่ขี้ปลาแล้วก็มาออกกันเลยจ้ะ
เป็นเนี้ยมาเอ็ดไปโรคแท้ตา
ไข่บ่จักเนาะ ปลาไม่ไข่ อันนี้คือเขาเลือกแล้วละจ้าเวลาอยู่
เอาเพชรใส่
เอ่อใส่ข้าวเบื่อใส่เกลือแล้วก็ใส่มะเขือจ้ะแล้วก็สิตำ จ้ะ
มันใส่ปลาแดก
ตำแหลกแล้วก็
น้ำปลาแดกจีกว่ากับแป้งนัว
ใส่เลยจ้า เอาปลาแดกออกมาจ้ะใส่ในครก
ใส่แป้งนัว
นี่ เป็นนัว
โอ้ใส่นัว
เป็นนัวจ้า ผงนัวจ้า นี่ ผงนัวแล้วก็น้ำปลาแดกจ้า ใส่ลงไปเลย หวดคัก ใส่หอมบัวจ้า
ตู้ ผักนางตู้
ใส่อีตู่จ้าลวนนางตู
นิดนึง
ใบมะขามอ่อนจ้ะ เอาใบตองมาปกไว้จ้ะให้มันพดคักๆแล้วจะมาเบิ่งน้ำกันกินน้ำกันจ้า กินปลาจ้ะ นี่แม่ไข่เลยไข่ไข่หลายๆอันนี้ลวกผักบงจ้ะเอาไว้กินกับ หมกหม้อ สบายดีจ้า
สบายดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มากินมกปลาซิวทุ่งนาเด้ออบปลาซิวนี่มกปลาซิว มากินข้าวง่ายอยู่ทุ่งนามาเด้อไผสิกินน้ำยายว่าเด้อยายว่าชอบมกปลาซิว
หมกปลาซิวแล้วก็ปิ้งปลาไข่จ้ะนี่
เออมกปลาซิว ปิ้งปลาไข่
นี่ไข่
ลวกก็บงกินข้าวง่ายอยู่ทุ่งนา
ปลาปลา
อยู่แคบหนองสะอยู่แล้วมากินน้ำยายเด้อยายว่าอยู่ทุ่งนาสิเด้อ ชอบมกปลาซิว กวดขึ้นมากับมกเลยปลากวดขึ้นมากับปิ้งเลย แซ่บแซ่บแซ่บปลาไม่ไหม้เลย
ปลาใหม่ๆ
แซ่บ ใครชอบคือยายบาละมาเลยเด้อกินช่วงหน้านำยาย เฮ็ดชุกินเนี่ย โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ เอาถั่วมันเป็นก่อน
อืมไข่ปลาจ้ะ
ไข่ปลา ชอบ ชอบไข่ปลา มีแต่เรื่องชอบยายว่า ชอบมกชอบมกปลาซิวชอบมกชอบปิ้งปลาไม่ไข่อะ แซ่บแซ่บไม่ไข่ปลา
ปลาซิวกับไข่จ้ะ
กินช่วงหน้าก็รู้เขาบอก กินข้าวง่ายอยู่ท้องหน้านี่ไม่ได้ว่าเด้อมื้อนี้ ฮะ ผักบงก็แซ่บ
มาแล้วเพิ่นเอาผักนางเลิศมาใส่จ้ะ หมกปลา
หอม ชอบพระนางเลิศยาย มกปลาซิวถ้าพระนางเลิศพระอีตู่ใช่ นางเลิศนางตู้ใช่ชุดยอดเลยแซ่บอร่อยอร่อย ชอบมกปลาซิว กินข้าวเที่ยง มองไข่ปลา
ลวกผักบงจ้ะ
กินข้าวอยู่ทงนามองไข่ปลามกปลาซิว กวดขึ้นมาจากหนองสระกับมกแล้วแหละ วิ่งรถนี่ ปลาแม่ใหม่กินอยู่ทงนา ช่วงนี้ก็บ่ค่อยจะอยู่เฮือนดอกมันแต่มาอยู่ทงนา แซ่บบ่ไข่ปลา
อืม มัน หอม
อืมไข่ออกตัวหนึ่งได้เป็นพันโต โอ้หมด หมด หมดเลย เรื่องนี้แหละดังตามดงตามป่ามันจะหมดวะทุ่งนานี่ก็ได้ นี่ดีกว่า
แซ่บคักข้าวเที่ยงมื้อนี้แซ่บ มันน่าแซ่บจ้ะ ก็แบบเราไปกินข้าวป่าอะไรจ้ะแบบนั้นแหละ แซ่บ
แซ่บแซ่บ พี่น้องเอ้ยใส่จากไหนหลามาเด้อ ไปส่งหาไปไหน ไปรีอยู่ตามทุ่งตามคลังมันมันเย็นไปรีอยู่ตามทุ่งคลังมันมัน อยู่ด้วยมันก็จะฮ้อน โอ้ยายก็กินอิ่มแล้วได้บาทนี้ได้สิให้ พ่อลูกหลานว่าผู้ใดเบิ่งคลิปยายว่า ให้อายุมั่นขวัญยืนบ่ให้โรคโควิดเข้ามาใกล้เลย ให้หายพยาธิโรคค่ะให้ร่ำให้รวยไปเบิ่งคลิปยายว่าเด้อให้เงินไหลมาคือแม่น้ำเงื่อมไหลตื้มคือแม่น้ำของเงินคำไปเบิ่งคลิปยายว่านี่เด้อ
จ้าบัดนี้กะสิขอจบเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ ครอบครัวพวกเรานะจ้าบัดนี้ก็บ๊ายบายจ้า